สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าวรรณมาดื่มกาแฟ ตอนอ่า Ferien เนาะค่ะ คนสวิตก็เอิ้น Ferien เนาะเป็นกินของว่างเนาะค่ะ แต่ป้าวรรณก็บ่บ่กินดอกแต่มื้อนี้สิมาเม้าท์มอยก็เลยมามาดื่ม coffee กินปาท่องโก๋เนาะค่ะ ปาท่องโก๋ทอดเองค่ะน้องเพิ่นเฮ็ดแป้งแล้วก็ เพิ่นเอามาให้ว่าอยากกินร้อนๆเอามาทอดเอง ถ้าเพิ่นทอดให้แล้วกว่าสิมาฮอดมันเย็นค่ะ อืม ก็ได้คิดฮอดบ้านอยู่ ปาท่องโก๋ตื่นยามมื้อเช้า ออกไปเฮ็ดงานกับปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้เนาะค่ะคิดฮอดสาวโรงงานสมัยก่อนเนาะค่ะ ป้าเป็นหลายอย่างนะ โรงงานทอผ้า โรงงานขนมปัง โรงงานตะเกียงเฮ็ดตะเกียง ตะเกียงเจ้าพายุ ตะเกียงอัน ใส่น้ำมัน เตาน้ำมันเนาะค่ะ แล้วก็ สาวเย็บผ้า บุ้ยเป็นหลายอย่าง อืม โรงงานสาวเย็บผ้า อืม เย็บถุงมือ เย็บเสื้อกันหนาวเนาะค่ะ จะมันเป็นหลายอย่างประมาณเนี่ยอืม ค่ะ ก็เลยมาเม้าท์มอยให้ฟังเนาะค่ะ เอ่อ เรื่องที่อันป้าวรรณเคยบอกไว้ว่าสามอาทิตย์ก่อนป้าวรรณไปฉีดโคอร์ติโซนใส่หัวไหล่เนาะค่ะ ตอนนี้ป้าวรรณก็ไปหาหมออีก ครบสามอาทิตย์แล้ว เพิ่นว่ามันดีขึ้นบ่มันก็ดีขึ้นเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็คือมันเจ็บอยู่ตรงนี้ ที่อวยไปข้างหลังบ่ได้อย่างเดียว นอกนั้นมันก็โอเคสบายสบายค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่อันให้กำลังใจมาเนาะค่ะ ว่าให้ป้าวรรณหายเจ็บหายป่วยไวๆเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็ขอบคุณอันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ อันที่ผู้เป็นเจ็บหัวไหล่ที่เจ็บแบบป้าวรรณก็ลองใส่เคสแบบป้าวรรณเบิ่งเด้อค่ะ ว่าบางครั้งอัน เส้นเฮาที่อักเสบ หรือกล้ามเนื้อเฮาอักเสบบางเที่ยน่ะเฮาไปนวดหรือเฮาออกกำลังกายหรือเฮาอีหยังจั่งซี้ บางครั้งออกกำลังกายมันก็เฮ็ดให้เฮาเจ็บมากขึ้น คืออันในเคสของป้านี่ ออกกำลังกายเจ็บมากขึ้น นอนบ่ได้เลยค่ะ ถ้าอยู่ซื่อๆบ่ออกกำลังกาย แต่เวลาขยับก็เจ็บค่ะ คือคือเวลามันเจ็บมันก็เจ็บค่ะ นี่แหละป้าก็คือมี แต่ประคบป้าบ่ได้เอามาแต่เหลือ เหลือแต่ถุงมัน <laughs> เหลือแต่ถุง อัน ป้าสิเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ ป้าสิเอามาให้เบิ่งถุงลูกอันประคบป้าเนาะค่ะ ค่ะ ป้าก็สิมีประคบ นี่ค่ะ ประคบของป้า <laughs> เป็นเป็นถุงซื้อซื้อมาแล้วมันก็สิมีอันถั่วข้างในเนาะค่ะ อันนี้เป็นเม็ดอันเป็นเม็ด เอ่อองุ่นอยู่ข้างในค่ะเม็ดองุ่นอยู่ข้างใน เอาใส่ไมโครเวฟ กับหรือใส่เตาอบผู้ใดมีไมโครเวฟก็ใส่ไมโครเวฟผู้ใดมีเตาอบก็ใส่เตาอบเนาะค่ะอันนี้มันสำหรับเป็นคำฮ้อน เนาะค่ะเขาก็สิมีเขียนบอกอยู่ในใบเนาะค่ะใบที่เฮาซื้อมามันสิมีใบบอกว่าเฮ็ดไฟเท่าใดเท่าใดเนาะค่ะ นี่ล่ะแล้วก็เอาถ้าบ่มีถุงแบบนี้ก็เอาผ้าขนหนูเฮาเนาะค่ะ หรือผ้าหยังก็ได้ห้องเนาะค่ะห้องถ้าบ่ห้องมันก็สิฮ้อนโพด แต่ป้าน่ะมีถุงค่ะ ป้ามีถุงป้าเฮ็ดเฮ็ดฮ้อนแล้วป้าก็ใส่ถุงแล้วป้าก็เอานอนทับเลย เนี่ย เอานอนทับจังซี่ทับทับเลยค่ะนอนทับจังซี่ ป้าเฮ็ดทับ มันก็สิมีแห้งค่ะ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งที่ว่าเป็นเฮาอักเสบหลายๆที่มันอันนี้ก็ คือใส่เย็นค่ะใส่แพ็คเย็น คือป้าสิใส่ทั้งเย็นทั้งร้อนนะคะเวลาที่เก็บอีกแบบนึงคล้ายๆว่า มันอักเสบหลายๆใส่ร้อนมันก็บ่ได้ก็เอาเย็นใส่เบิ่งค่ะ เอาเย็นใส่ป้าวรรณก็สิเอาห่อผ้าอีกที่นึง ห่อผ้าขนหนูค่ะห่อผ้าขนหนูเฮานะหรือผ้าผ้าแบบนี้ก็ได้ค่ะก็ เอานอนทับ พอป้าสิมีป้าสิมีอยู่สามอันเพราะอันนี้มันมันมันเศร้าเย็นแล้วป้าก็สิมาเปลี่ยนเพราะป้าจะมีสามอันในตู้เย็นป้าสิมีไว้ เพราะว่าเฮาอายุหลายแล้วเฮาก็เตรียมเตรียมไว้เนาะค่ะสำหรับร่างกายเฮาเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเจ็บตรงใดบ่ฮู้ว่าเฮาย่างไปสะดุดหยังหรือเฮานอนพลิกคิงผิดท่าผิดหยัง มันก็มันก็เกิดขึ้นได้น่ะนะป้าก็เลยพอดีอยู่บ้านมันก็มี มีไว้ค่ะมีไว้ดีดีกว่าบ่มีค่ะเพราะว่า บางเที่ยเฮาไปหาหมอมันก็บ่ทันเนาะอยู่นี่มันบ่คือบ้านเฮาไปหาหมอได้เลยทุกเวลา แต่ว่าอยู่นี่ถ้าเฮาบ่ได้นัดอยู่นี่มันก็ไปได้ทุกเวลาที่มันมีอ่าเขาเรียกอีหยังอ่ะ ก็เอิ้นอีหยังที่หมอด่วนหมอฉุกเฉินน่ะเนาะโนตฟาวที่เขาเอิ้นน่ะเนาะคือเป็นหมอฉุกเฉินหมอหยังน่ะ ถ้าเฮาบ่เป็นแฮงอีหลีเขาก็บ่บ่เอาเฮาเด้เขาก็บ่มารับเฮาเด้ถ้าเฮาบ่เขามาเช็คแล้วบ่แฮงอีหลีเขาก็บ่บ่อันนี้ แล้วก็ป้าสิมีไว้ตลอด ยาหม่องนี่ป้ามีไว้ตลอดเป็นยาสมุนไพรของไทยป้าก็สิมีฟ้าทะลายโจรก็สิมี ยาเขียวใหญ่ คือบ่ขาดเลยยายาอันนี้ป้าสิบ่ขาด อัน คือแบบว่าสมุนไพรไทยเฮานี่ คือมันดีอยู่แล้วนะ ของฝรั่งกับมันก็ดีอีกคนละอย่างเนาะค่ะแต่ก็ส่วนมากเฮาไปหาหมอเขาก็บ่ให้ยาเฮามากินเด้ค่ะบ่ได้ให้เด้ค่ะ แต่แต่เฮาบอกว่าเฮามีนี่เขาก็บ่ให้เฮาเพิ่มค่ะ เพราะว่าเฮาจะไปซื้อยาร้านขายยาเองเขาก็บ่ขายให้เฮาถ้าหมอบ่บ่เขียนใบให้เฮาก็ซื้อบ่ได้ค่ะ ก็สิไปร้านขายยาซื้อได้แต่ลูกอมล่ะค่ะ ก็มียาอีกบางอย่างที่ซื้อได้เนาะค่ะแต่ ถ้าเป็นยาที่สำหรับ ที่ที่ของหมอที่หมอบ่สั่งจังยาคุมเนี่ย <laughs> ถ้าหมอบ่บ่เขียนให้นี่ก็ซื้อบ่ได้ค่ะ ป้าวรรณเคยเคยไปเถียงเอาแล้วภาษาบ่พอก็ไปเถียงเอานำเขาอยู่แล้วค่ะ ก็บ่ได้ค่ะ <laughs> เขาบ่ให้ <laughs> ต้องต้องหมอหมอหยุดเฟเรียน สมัยก่อนเนาะ อันหมอหยุดเฟเรียนเนาะไปอันซื้อยาคุมยาคุมเหมิด <coughs> เอามาจากเมืองไทยมันเหมิด เขาบ่ขายให้เขาบอกเธอต้องไปเอาใบหมอเธอมาก่อนซั่นหมอไปเฟเรียนบัดนี้หมอเพิ่นหยุดบัดนี้ หมอก็หยุดเด้อค่ะอยู่นี่ หยุดคือหยุดเด้อค่ะหมออยู่นี่ <laughs> เอาบ่ได้ <laughs> บ่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวที่นี่ เอ่อลุงเพิ่นก็เลยไปอั่น ไปเอาอีกอัน ร้านที่เพิ่นอันนี้ประจำเนาะเป็นเพิ่นเป็นลูกค้าประจำเพิ่นเอาบัตรของเพิ่นไปอันนี้ประจำแล้วเพิ่นก็พอหมอมาก็ไปเอาใบหมอ ก็ก็ก็ได้มาก็ไปเถียงเอาน่ะนะ ก็ก็ได้มาอยู่แผงเดียวเขาให้เขาให้ชุดเดียวก็ให้อันเดียว ปลาดองโกค่ะปลาดองโกแซ่บๆ แล้วมาเอาต่อ เนี่ย ก็มีครีมทาของของฝรั่งนำค่ะมีครีมทานำค่ะ อันนี้เป็นยาร้านขายยาบ้านเฮาก็มีกับเมืองไทยก็มีอยู่นี่ก็มีค่ะ แต่ว่า อยู่บ้านมีไว้ประจำค่ะอันนี้เอาไว้ทาเวลาเจ็บหม่องใดเจ็บปวดหม่องใดก็ทา มันสิมีเย็นมีร้อนค่ะ แต่ก็บ่ได้ร้อนมากแต่พูดถึงว่าก็ความเย็นก็ ก็สิเย็นเย็นแต่ว่าเย็นคนละอย่างก็ยาหม่องเฮาเนาะค่ะแต่ก็เย็นคนละอย่าง ค่ะ แต่ก็ซอยได้ดีเลยค่ะถ้าถ้าไปเรื่อยๆก็ซอยได้ดีค่ะ เวลาเฒ่ามาอีหยังมาเนาะค่ะอีหยังก็ ยุกยาก็จะได้ขาดบ้านเด้อค่ะพี่น้องก็มีไว้ บางเที่ยเฮาไปหาหมอเฮานัดนัดหมอบางเที่ยมันก็ยุ่งยากเนาะค่ะ แต่เฮาเจ็บพอที่เฮาสิจะดูแลได้ หรือว่า อย่าปล่อยให้ อย่าปล่อยให้ร่างกาย อย่าปล่อยให้ร่างกายเป็นโดนค่ะเพราะเป็นเราไปปรึกษาหมอเลยค่ะว่าเฮาเพิ่นสิแนะนำมาดูแลแบบใดดูแลแบบใดเนาะค่ะ ป้าวรรณก็เป็นมาโดนคือกันแต่ท่านี้ ก็ ก็ไปคุยกับหมอก็หลายเที่ยค่ะหลายเที่ย ก็ไปคุยกับหมอหมอก็ยังบ่ให้อีหยังก็ กินยากินหยังทาครีมทาหยังแล้วก็ไปหาหมออีกก็ไปตรวจเลือดก็ไปอีหยังทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะ ก็ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นแล้วค่ะ เกือบเกือบเซาดีเกือบเซาแล้วค่ะแต่ว่าบ่ทันได้เซาดีค่ะ คลิปนี้ก็ ป้าวรรณมาเม้ามอยมาบอกเนาะค่ะว่าสามอาทิตย์ คือไปหาหมอมื้อนี้ครบสามอาทิตย์พอดีเป็น ดีแล้วดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นมากๆเลยค่ะบ่ได้ผ่าตัดแล้วค่ะที่แรกย้านได้ผ่าตัดตอนนี้บ่ได้ผ่าตัดแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมากินปาท่องโก๋กับป้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ